สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายมงมาอีกแล้ว ยายมงสิมาแกงหน่อไม้ไร่กินเที่ยงพี่น้อง หน่อไม้ไร่เฮาต้มเรียบร้อยแล้ว ทุบเป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง ทุบเปๆ แกงหน่อหน่อไม้ไร่ ใส่ลูกโดด ใส่ผักกะแยงพี่น้องบ่มีหยังหลาย มีผักหวานหยิบเดียว นี่นาง เป็นนางเฮา ย่อไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมที่สิมาแกงปรุงเคียงเด้อพี่น้องมานี่เด้อ ปรุงเคียงไปแกงพี่น้อง เอาหน่อไม้ลงไปพี่น้อง หน่อไม้ไร่ ต้มทุบเป็นตอนเป็นตอนเลยพี่น้อง ต้มหน่อไม้ไร่ ใส่เคี่ยหน่อยพี่น้อง ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้อง ใส่เคี่ยงพี่น้อง เครื่องแกงที่เราตำไว้ ยายมงบ่มีหม้องตั้งกล้องพี่น้อง เลยผสมอยู่นี่ นี่ข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์ลงไป ปลาร้าน้ำปลาร้าพี่น้อง นี่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลงไป ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยจังสิค่อยสิไปค้างไฟพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่เกลือลงไป เราสิบ่ใส่ หยังหลายสิมีแต่หน่อไม้ แกงกินหน่อไม้ไร่ล้วนๆพี่น้อง ไปตั้งไฟก่อนเด้อบาดนี้พี่น้อง ตั้งไฟ
งูหูหัวทอง
หืม ใส่น้ำสิหน่อย ไฟบ่กล้าปานใดพี่น้อง เคียงเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้ว รอแต่หม้อเดือดพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่ล้วนๆพี่น้อง บ่ใส่เครื่องหยังหลาย เห็ดก็บ่ใส่แกงหน่อไม้ไร่ ล้วนๆอย่างเดียวเลย ไฟอ่อนพี่น้อง ไฟอ่อน ฮอดแต่เนี่ย ฮอดอ่างหุ่นบ่ รถไฟอยู่หุ่นบ่ ไฟประกาศบันไดพี่น้อง ใหม่เขาทุบเป็นตอนเป็นตอนเลย พี่น้อง หน่อไม้ไร่แซ่บๆ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง รอถามหมอเดียดพี่น้อง เบิ่งปลาผักกะแยงพี่น้อง กระถางผักกะแยง เก็บเอาอยู่นะพี่น้องไปใส่ ผักกะแยงงามๆผักอีตูพี่น้อง อีตูเก็บอยู่เนี่ย ผักในหัวในสวนเฮาพี่น้อง ปลาปักเขีย เบิ่งปลาผักอีตูถามหมอเดียดพี่น้อง แกงกินฮ้อนๆกลางเว้นพี่น้อง ไฟยังบ่กล้าปานใดพี่น้อง ปรุงเคียงนัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หม้อเดือดก็ใส่ผักกะแยงพี่น้อง ผักหวานหยิบหนึ่งลงไป คือสุกกินได้เลยพี่น้อง กับข้าวยามเที่ยงเฮา แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งแต่ตำบักหุ่งยังบ่ได้ เฮ็ดพี่น้องยังบ่ได้ฝาน ยังบ่ได้ตำ ฝานแล้วยังบ่ได้ตำ เสียงนกฮ้องกลางเว็นพี่น้อง มันว่าแปดสามว่าซั่นพี่น้อง แปด แปดสามว่าซั่นมันว่า นกขี้ตัว หม้อกำลังเดือดแล้วพี่น้อง
มาเมนเจียวมาแม่
ถ่ายสดๆเลยพี่น้องบ่ได้ตัดต่อหยังเลย
เร็วเร็วเร็ว
ถ่ายตามเวลาที่ข้างหม้อแกงหน่อไม้เลยพี่น้อง บ่ได้ตัดได้ต่อหยังเลย ได้เฮ็ดให้ช้าพี่น้อง เฮ็ดให้เกิด ช้าไฟก็บ่กล้าปานใด เทิงเสียงนกเทิงเสียงหมาพี่น้อง นกมันฮ้องตัวคน แปดสามแปดสามว่าซั่นพี่น้อง เทิงเสียงหมา ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ผักหวานกับผักกะแยงพี่น้อง ใส่ผักหวานลงไปพี่น้อง ใส่ผักหวานลงไป พริกอ่อนลูกโดดกระไรพี่น้อง ใส่ผักกะแยงลงไปบัดนี้พี่น้องตบท้าย แกงแบบบ้านๆง่ายๆบ้านเฮาเลยพี่น้องกินง่ายๆมีเคียงซ้ำใดกับแกงซ้ำหั่น แกงหน่อไม้ไร่แซ่บๆเลยพี่น้อง กินยามมื้อเที่ยง อ่าสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ตาแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้เดี๋ยวยายมงเสียถ้วย เอาถ้วยมาตักก่อนนะพี่น้องเด้อ พี่น้อง หน้าตาแกงหน่อไม้เฮาตักกินยามมื้อเที่ยงพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่แซ่บๆฮ้อนๆพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามเที่ยงเฮา มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อเสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามเที่ยงหน่อไม้แกงหน่อไม้ไร่ใส่ผักกะแยงพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นอันว่า แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นว่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ